สวัสดีครับ วันนี้ผลเลิศจะมาแนะนำวิธีการโคลนนิ่ง Remote ประตูรั้วนะครับ ด้วยเครื่อง Vvdi Key Tool ตัวนี้เป็น Remote ประตูรั้วนะครับที่ใช้กันบ่อยๆ จะเห็นว่ามันมีปุ่มที่เป็นลักษณะ กดขึ้นนะฮะ กดลง กดเพื่อหยุด แล้วก็ปุ่มนี้เป็นปุ่ม off คือปิดระบบนะครับ ทีนี้ถ้าเราจะมาก๊อปด้วย Remote ของ Vvdi เนี่ย เนื่องจาก Remote ของ Vvdi เนี่ยจะเป็นลักษณะ Remote รถยนต์ นะครับ ก็สามารถก๊อปได้เช่นกัน แต่ว่าเราอาจจะต้องอธิบายลูกค้าว่าปุ่มที่เราเซตเนี่ยจะต้องเป็นลักษณะนี้ เช่นอย่างตัวเนี้ยเราก็เซตตัวกดล็อกเนี่ยให้เป็นกดขึ้น ตัว unlock ให้เป็นกดลง ตัวเปิดท้ายให้เป็นการกดหยุดนะครับ เราก็จะก๊อปได้แค่ 3 ปุ่มนะครับ ตัว off นี่ก็เราก็ไม่ได้ไปก๊อปมันนะครับ ทีนี้แล้วเราจะก๊อปยังไงให้มันเป็นลักษณะนี้นะครับ ก็ง่ายๆนะครับ เราเข้ามาที่เมนู Remote Clone กดโอเค นะครับ เราเลือกเป็นตัว Fix Code Cloning นะครับ กด Enter เข้าไป เครื่องบอกให้กดล็อกนะครับ ทีนี้ถ้ากดล็อกก็หมายถึงว่า เราอยากให้มันเป็นการกดขึ้นนะครับ ล็อกก็คือขึ้นตรงนี้ใช่ไหมฮะ ปุ่มแรกให้เป็นขึ้นก็คือล็อก แล้วก็กดปุ่มขึ้นตรงนี้นะครับ ที่ Remote ของประตูรั้ว กดปุ่มขึ้นนะครับ เครื่องแจ้งว่าให้กดล็อกอีกทีหนึ่งแล้วก็กดปุ่มขึ้นตรงนี้นะฮะอีกทีหนึ่ง เครื่องแจ้งให้กด unlock unlock เราก็เป็นปุ่มกดลงตรงนี้นะครับ ส่วนประตูท้ายเนี่ยเราก็กด เรารู้ว่าตรงนี้เราจะให้เป็นปุ่มหยุด เราก็กดเป็นปุ่ม stop ตรงนี้นะครับ เรียบร้อยนะครับไอ้ตรงที่บอกให้กดแต่เราไม่ต้องกดแล้วก็หยุดแค่นี้นะครับ พอเราโคลนนี่ไป3ปุ่มแล้วก็กด write เครื่องเช็คแล้วว่าเป็นความถี่ 361.84 นะครับ ก็กด enter ไป เราสามารถจะสร้าง Remote นะครับได้2แบบ แบบต่อสายกับแบบ ไร้สาย ในที่นี้เราเอาตัวไร้สายนะครับมาวาง ตรงนี้ต้องใส่ถ่านก่อนนะครับ แล้วก็วางตัวไร้สายเข้าไป นะครับ แล้วก็กด enter เรียบร้อยนะครับ ตัวนี้ก็เป็นตัว Remote ที่สามารถที่จะกด ตรงนี้เป็นปุ่มขึ้น ตรงนี้เป็นปุ่มลง แล้วก็ตัวนี้เป็นตัวกดหยุด นะครับ เดี๋ยวเราจะทดสอบดูที่ตัวประตูม้วนดูนะครับ ขณะเดียวกันถ้าต้องการจะทำแบบไร้ต่อสายก็เรานำ Remote แบบรุ่นต่อสายมาต่อสายนะครับ ก็กด write เช่นเดิมนะครับ Enter ไป แล้วก็กด โอเค เครื่องจะทำการ Lighting เข้าไปที่ตัวต่อสายนะครับ เดี๋ยวเราไปทดสอบกันนะครับ เราลองมาทดสอบดูนะครับ อันนี้ Remote เดิมนะครับ ตัวนี้คือปุ่มกดขึ้น เนี่ยเรากดขึ้นนะครับ ตัวนี้เป็นกดหยุดปุ่มหยุด อันนี้เป็นปุ่มลงนะครับ นี่คือดอกแท้นะครับ ตรงนี้ดอกที่เราก๊อปเราเซตให้เป็นปุ่มล็อกเป็นขึ้นเราก็กดขึ้นนะครับ ตัวนี้เป็นปุ่มหยุดนะครับ ตัวเปิดท้าย ตัวนี้เป็นกดปุ่มลงนะครับ จะเห็นว่าเราสามารถจะสร้าง Remote ประตูรั้วอัตโนมัติด้วยเครื่อง VVI Key Tool นะครับ